MG เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ในประเทศไทยหรือว่าในบ้านเรานะครับที่ทำตลาดอยู่นะครับโรงงานก็อยู่ในประเทศจีนในเครือของ SAC Motor ทั้งหมดเช่นกันครับ ซึ่งวันนี้ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปี 2023 นะครับก็ถือว่าเป็นฮอลล์3ทั้งหมดนะครับที่ทาง SAC Motor เข้ามาเหมา และก็แบรนด์ต่างๆนะครับที่มาจัดแสดงก็จะเป็นแบรนด์ลูกนะครับหรือว่าเป็นบริษัทในเครือของ SAC Motor ทั้งหมด วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรถยนต์รุ่นใหม่ๆในงานครั้งนี้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า MG7 นะครับรุ่นใหม่ ซึ่งทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ แล้วก็ 2.0 ลิตรเทอร์โบครับ ในรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ 188 แรงม้า ส่วนในรุ่น 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ แรงม้ามากถึงเกือบๆ 240 แรงม้าด้วยกันครับ ก็เรียกว่าแรงม้ามหาศาล น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นซีดานขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์ต่างๆ ด้านท้ายก็จะเป็นการออกแบบในสไตล์สปอร์ตแฮชแบ็กครับ คันนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะครับที่มาจัดแสดงในงานครั้งนี้ครับ ชุดไฟหน้านะครับกระจังหน้าต่างๆ ก็มีดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับ ดีไซน์เหมือนกับรถยุโรปทุกอย่างครับ Sorry ล้อสวยงามมากครับนี่ครับ ลวดลายของล้อนะครับเป็นล้อขนาดใหญ่ลายก้าน ดีไซน์ของล้อในปัจจุบันนะครับ MG ค่อนข้างจะออกแบบดีไซน์ล้อแม็ก สวยแทบทุกรุ่นครับ ด้านในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับนี่ครับ การออกแบบนะครับเป็นลักษณะของ สปอร์ตคูเป้ท้ายลาดครับนะฮะ เป็นดีไซน์ของ รถยนต์ซีดาน 4 ประตูนะครับที่มีรูปทรงในสไตล์สปอร์ตคูเป้เปิดขึ้นมานะครับนี่ครับ ฝาท้ายแบบเปิดยกขึ้นแล้วก็อาศัยโช้คอัพนะครับยังไม่เป็นไฟฟ้าครับ แต่ว่าดีไซน์ห้องโดยสารนะครับถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับ ห้องโดยสารใน MG 7 รุ่นนี้นะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view.
ห้องโดยสารของ MG7 รุ่นนี้นะครับตกแต่งแบบ two-tone เข้ามานะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับ หน้าจอแผงแดชบอร์ดหน้าจอก็ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ 2 จอต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็ คล้ายกับใน MG VS ครับนะฮะหน้าจอขนาดใหญ่เข้ามาแล้วก็มีโหมดฟังก์ชันต่างๆ เอาไว้ครบครับนะครับบอกโหมดการขับขี่นะครับ Eco Normal Sport เอาไว้ด้วย รุ่นนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตอบสนองความแรงให้มาอยู่แล้ว รวมถึงโหมดที่เป็นซูเปอร์สปอร์ตยังมีด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ MG รุ่นใหม่ๆนะครับมีโหมด super sport เข้ามาด้วย แล้วก็ดีไซน์ของพวงมาลัยก็ถือว่าเป็นทีเด็ด ผมชอบนะครับการออกแบบ ห้องโดยสารของ MG นะครับก็ถือว่าเป็นห้องโดยสารที่มีดีไซน์ดูหรูหราทันสมัยพวงมาลัยก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับ D-shape นะครับมีเว้าหลบทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับนะฮะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ทั้งหมด รวมถึงนี่ครับคอนโซลเกียร์ต่างๆนะครับก็จะมีปุ่ม Push Start ปุ่ม Start Stop ติดตั้งเข้ามาด้วย แล้วก็ชุดคันเกียร์ต่างๆ ก็แหมคล้ายกับ ชุดควบคุมของเครื่องบินนะครับนี่ครับเหมือนกับชุดควบคุมเครื่องบินเลยครับ คันโยกต่างๆ ก็เหมือนกับเราขับเครื่องบินครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาครบครับ รายละเอียดอื่นๆที่อยากจะพูดถึงอีกมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องเสียงให้มาเป็นของ Bose นะครับ รุ่นใหม่ๆ รถยนต์หรูหรารุ่นใหม่ๆของ MG ก็ให้เครื่องเสียง Bose มาทั้งหมดครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเสียงก็ถือว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับนี่ครับห้องโดยสารนะครับ ถือว่าเป็นห้องโดยสารที่ออกแบบสวยงามตกแต่ง two-tone เข้ามา แต่ว่าสีสันค่อนข้างสบายตานะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเขียวครับ ด้านหลังก็มีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากๆครับนะฮะเบาะนั่งต่างๆ เป็นเบาะนั่ง bucket seat ทั้งหมดครับ นี่ รายละเอียดของด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังน่าสนใจไหมนะครับ มาดูนะฮะ นี่ครับรายละเอียดของด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะ มีห้องโดยสารที่กว้างนะครับ พอเข้ามานั่งในด้านหลังแล้วนะครับ ก็พบว่าห้องโดยสารด้านหลังกว้างแล้วก็นั่งสบายครับ ชอบเลยนะครับในจังหวะระยะเอนต่างๆของเบาะนั่งนะครับ นั่งสบาย แล้วก็ดีไซน์การออกแบบของวัสดุนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีเขียว ซึ่งจะสอดรับกับแผงแดชบอร์ดคอนโซลนะครับ แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งภายในก็ถือว่าจัดเต็ม และก็ดูสปอร์ตมากๆครับ เปิดลงมาตรงกลางมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ที่เท้าแขนที่วางแขนที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ ให้มาครบครับนี่ฮะ โชว์ให้ดูหน่อยครับ นี่ครับให้มาครบนะครับสำหรับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำอะไรต่างๆ ผมก็ถือว่าลงตัวอยู่แล้วตรงนี้ MG ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ หวังว่าระยะยาวๆไปนะครับ เรื่องของ ซอฟต์แวร์ต่างๆ น่าจะเสถียรแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ในเรื่องของการปรับตัวหรือว่าในเรื่องของการเขียนซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ต้องอาศัยในเรื่องของการปรับจูนนะครับ หรือว่าอาศัยในเรื่องของการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับนะฮะหลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าระบบหรือว่าเทคโนโลยีการสื่อสารใหม่ๆ ก็ต้องอาศัยการเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์การอัปเดตเฟิร์มแวร์เช่นกันครับ ด้านบนของหลังคาก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นหลังคาแบบ panoramic sunroof เช่นกันนะครับ เป็นหลังคากระจกบานใหญ่ติดตั้งเข้ามาครับ สวยงามครับ แล้วก็ทันสมัยมากๆครับ MG7 คันนี้นะครับ ก็อยู่ในแท่นโชว์หรือว่าขึ้นแท่นโชว์อยู่ครับ สีเขียวสวยมากนะ ถ้าใครชอบรถยนต์สีเขียวหรือว่าสีที่ไม่ค่อยจะซ้ำใครนะครับ คันนี้ก็ ดูโดดเด่นนะครับ แปลกตามากๆ แล้วก็รายละเอียดของดีไซน์ต่างๆนะครับ สวยจริงๆครับ เจ้า MG7 คันนี้สวยมากครับ แล้วก็จุดที่อยากจะบอกนะครับนี่ครับ ด้านท้ายนะครับ พอรถวิ่งแล้วนะครับ ที่ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถยกขึ้นมาได้ด้วยครับ แล้วก็นะครับสามารถจัดเก็บหรือว่าเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันครับ รุ่นนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวท็อปเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับขนาด 2.0 ลิตรครับ ซึ่งแรงม้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า 200 เกือบเกือบ 240 แรงม้าครับ มาดูในส่วนของระยะฐานล้อนะครับ MG7 รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ใน segment ไหนนะครับ ถ้าเราดูระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,778 นะครับ ก็ถือว่าระยะฐานล้อยาวอยู่นะครับนะฮะ เทียบกับรถยนต์ในระดับ D segment ได้เลย เพราะว่า D segment ก็ประมาณ 2.8 เมตรขึ้นไป แต่ว่าคันนี้นะครับ 2,700 นะครับ 78 นะครับ ถือว่าระยะฐานล้อใกล้เคียงอยู่ ยาวกว่า C segment นะครับ แต่ว่ายังแคบกว่า D segment เล็กน้อยครับนะ แล้วก็ถ้าเราดูในรายละเอียดของ MG7 รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าก็มากกว่า 240 แรงม้าอยู่แล้วนะครับ แน่นอนนะครับให้กำลังมหาศาลนะครับ ชุดตกแต่งต่างๆนะครับ นอกจากจะโฉบเฉี่ยวสวยงามแล้วนะครับนี่ครับ ดูรายละเอียดรอบคันได้เลยครับ สวยจริงครับ MG7 คันนี้สวยจริงๆครับ เปิดประตูออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีขอบนะครับ ประตูไม่มีขอบไร้ขอบครับนะฮะ ดีไซน์ของประตูต่างๆ ก็ดูสปอร์ตเต็มที่ครับ สวยเลยนะครับ แต่ว่าที่ทำตลาดอยู่ไม่มีนะครับ เครื่องยนต์ plug-in hybrid หรือว่า hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบสันดาปภายในติดตั้งเทอร์โบเข้ามาทั้งขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบ แล้วก็ 2.0 ลิตรเทอร์โบครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ MG1 นะครับ เป็นรถในสไตล์ crossover ที่ดูสวยงาม และก็จะมีหน้าตาที่ทันสมัยครับนี่ฮะ สัดส่วนตัวรถนะครับ ในเรื่องของความยาวตัวรถอยู่ที่ 4,579 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนมิติของระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,670 มิลลิเมตรครับ มาดูกันใกล้ๆครับสำหรับ MG1 สวยงามมากครับ คันนี้นะครับถ้าเข้ามาทดแทน MG ZS ก็จะดีมากๆครับนะ ในอนาคตนะครับถ้า MG1 หน้าตาในลักษณะนี้นะครับ เข้ามาทดแทน ZS แล้วก็ ZSEV ในบ้านเรานะครับ ก็ถือว่ามีดีไซน์ที่ทันสมัยเลยครับ ถัดมาคันนี้เป็น MG5 นะครับ MG5 ที่ขายในบ้านเราครับ หน้าตาก็จะมีดีไซน์ที่ใหม่ขึ้น กระจังด้านหน้าก็ใหม่ขึ้นเช่นกันครับ นี่ครับ ดีไซน์ของ MG5 ก็จะมีความเป็นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ที่ผมอยากได้อยู่แล้วนะครับก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ถ้ามีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นย่อยสกอร์เปียนครับคันนี้ก็จะเป็นมู่หลานนะครับ MG4 ที่ทำตลาดอยู่ในจีน แล้วก็จุดเด่นนะครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นแบบมอเตอร์คู่นะครับเป็นมอเตอร์แบบ Dual Motor นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสมรรถนะความแรงนะครับ แรงมากๆครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเคลมเอาไว้ประมาณ 3 วินาทีเศษๆเท่านั้นครับ เอ้ครับขายดีอยู่แล้วในบ้านเรานะครับถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่น่าจับตามองเพราะว่าเราได้ทดสอบมาแล้วนะครับสมรรถนะต่างๆก็ถือว่าลงตัวครับนะฮะน่าใช้มากๆแต่ว่าบ้านเราเป็นแบบมอเตอร์นะครับขับด้านหลังเท่านั้นหรือว่าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นมู่หลาน MG4 นะครับที่ จัดแสดงอยู่ก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกับที่ทำตลาดในบ้านเราครับ นี่ครับ MG4 ทั้งหมดนะครับเจ้ามู่หลาน คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ขายดีอยู่แล้วในบ้านเรานะครับตอนนี้ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับขนาดก็ถือว่าไม่ใหญ่อะไรมากมายครับ